มันได้จริงวะเนี่ยมันกล่องเปล่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC นะครับก็เป็นเช้าวันศุกร์ 13 เลยนะครับที่ได้มาเปิดตัวกล่องกันก็กิจกรรมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหลายอย่างมากๆเลยนะครับถ้าทุกคนดูเนาะส่วนมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตย้อนหลังแล้วกันนะครับทุกคน สิ่งที่มาหลักๆเลยนะก็คือจะเป็นอีเวนต์แมวนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้านี่เลยหมู Dark Demon นะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าอยากได้มากๆคือมันเท่นะครับแล้วก็จะเอามาเป็นผู้นำของกลุ่มหมูไฟของผมนะครับ ก็2ตัวนี้เนาะก็มันสามารถแลกได้นะครับถ้าเกิดเราเปิดครบ 1,000 เนี่ย มันจะได้อะไรนะเดี๋ยวเราไป ที่ร้านค้ากันดูดีกว่าครับว่ามีอะไรนะครับ โอ้เจอแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องเสียเงินกันอีกแล้วนะครับก็คือไอ้กล่องตัวนี้แน่เลยนะครับ นั่นไงทุกคนดูซูมเข้าไปชัดๆเลยนะครับ มันคือหมู demon นั่นเองนะครับโอ้โหหมู Dark Demon ซึ่งมันอยู่ในกล่องนะครับหรือว่าเราสามารถ แลกตัวที่เป็นกิจกรรมนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาซื้อเจ้าตัวกล่องนี้กันเลยนะครับว่ามันจะได้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่าครับสำหรับตัวกล่องหมู Dark Demon นะครับทุกคน ดูทรงมีกินอีกแล้วเดี๋ยวไปรับก่อนครับลืม โอเคทำการรับเลยนะครับทีนี้มันก็จะมาอยู่ที่100กล่องนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่าว่า100กล่องเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะบอกแล้วนะครับว่ามีอะไร ในกล่องบ้างนะครับก็มีตั้งแต่หมู Dark Demon นะครับ Dark Demon นะครับจน ยาน้ำยาปรับยีน X ไอเทมงูหางกระดิ่งนะครับแล้วก็จะเป็น ตัว med kit ชุบชีวิตนะครับเพชรทองเกลือสำหรับกิจกรรมยาบำรุงครรภ์นะครับอาหารหมูแดงอาหารแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็จะเป็นยาถ่ายนมสดพวกนี้ กิ๊กก๊อกนะครับเราไม่เอานะครับเราจะเอาหมู Dark Demon เท่านั้นนะครับที่เราสนใจนะครับ โอเคถึงว่าเราเกลือเราก็ได้เกลือมาแลกกิจกรรมนะครับเดี๋ยวลองไปลองเปิดกันเลยนะครับกล่องแรกนะครับทุกคน กดแล้วนะครับ ตุ้มได้มาแล้วนะ เป็นไข่นะต้องบอกว่าไข่เนี่ยเอาไว้ใช้ในฟาร์มเพื่อนนะครับโดยที่ไข่ตัวเนี้ยมันจะสามารถฆ่าหมูเพื่อนได้นะแต่ผมไม่สนใจนะเกลือนี้เก็บไว้เอาไว้ใช้ กับกิจกรรมได้นะครับ ก็กล่องแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกดกันเลยครับว่าจะได้หรือเปล่านะ กล่องที่2นะครับ มาแล้วมาให้เกลือมาตอกย้ำแล้วครับทุกคน ไม่เอาเจ้าหมู Dark Demon คือมันไม่มีเปิดแบบหลายๆกล่องนะครับทุกคนมันแบบให้เปิดทีละกล่องนะ แต่ดูทรงแล้ว rate ก็น่าจะเกลืออยู่นะครับผม โอ้โหนี้ไป ไม่ได้เลยนะ10 กล่องแล้วเพื่อน ออกมาหน่อย ได้โปรด ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยเถอะ โอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มจะมีกลิ่นเกลือแล้วนะครับทุกคน ความเกลือเริ่มมาแล้วนะ ไม่เอานะทุกคน เราจะเกลือแบบนี้ได้ตัวที่เป็นเข็มฉีดยามาก็ยังดีนะครับ <laughs> ได้น้ำยายีน X มาก็ยังดีนะ โอ้โหยาถ่ายเอามาทำไมไม่เอา100 กล่องเลยนะจะไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห84แล้ว โอ้โห ออกมาแต่ทองแล้วก็เกลือนะครับเพื่อเป็นความตอกย้ำว่าเราเกลือนะครับทุกคน80 กล่องเลยนะครับโอ้ได้น้ำยายีน X มาก็ยังดีเนาะส่วนอันนี้มันคือตัวชุบชีวิตนะครับชุบชีวิตหมูเนาะจะเปลี่ยนUI ไปแล้วนะครับ เอ้ยได้เพชรมา ก็ยังดีนะแต่ได้น้ำยายีน X มา ก็ยังไม่ที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับทุกคน โอ้ยเอามาทำไมเนี่ยไข่เนี่ยเอามาทำไม ไม่ต้องการ เราต้องการแค่ Dark Demon ทางมาที่30 กล่องนะครับยังไม่เห็นแม้แต่หูของหมู Dark Demon เลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ เราไปเปิดต่อกันเลยนะ ย้ำๆกันไปนะทุกคน คงไม่เกลือนะครับ อีกแค่46 กล่องเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไม่ได้นะขอรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับครั้งนี้ กด เกลือ โอ้ ไป ไป 100 กล่อง เหลือกล่องสุดท้ายจริงๆ ลองเปิดนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ โอ้โห เกลือนะครับทุกคน โอ้ได้อะไรมาเนี่ย ดูซิเราได้เกลือ โอ้โห ได้เกลือมาถึง234เลยนะครับ เกลือนี่เอาไปแลกอะไรได้นะครับ โอ้ยเอาไปแลกหมูน้อยได้นะครับทุกคน เราอยากได้หมู demon นะไม่อยากได้หมู โอเค เดี๋ยวเรามาลองแลกตัวหมูน้อยกันดูนะครับว่า จะได้เท่าไหร่ หมูน้อยแลกไปแล้วนะครับทุกคน ดูหน้าตาหมูน้อยหน่อย โอ้โหทำไมเป็นหมูที่แพงจริงๆเลยเพื่อน <gasps> ได้หมูตัวนี้มาแทนนะครับ ตอกย้ำความเกลือของเรานะครับ คือได้น้องหมูน้อยปีศาจมานะครับ มันคิดว่าเราคงยอมแพ้นะครับทุกคน ไปจัดมาอีก200กล่องให้มันรู้กันไปว่ามันจะไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่า อีก200กล่อง ลุย เฮ้ย เหนื่อยใจ มันก็ให้มาจริงนะบอกเกลือมันก็เอาให้มาเกลือรัวๆเลย เอาเกลือมาเอาเกลือมาโอ้ยหมดไป100กล่องแล้วนะยังไม่ได้เลย โอ้โหนี่เราจะเป็นราชาเกลือใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเราสะสมเกลือไม่ได้สะสมหมูแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้าจอด โอ้โหเลทเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหค่าขนาดนี้ ถ้าคุณจะขนาดนี้คุณต้องเลทเท่าไหร่ เครียดเลย โอ้ยเหนื่อย25กล่องสุดท้ายอีกแล้ว เหนื่อยใจจริงๆ เหนื่อยใจจริงๆ มันได้จริงวะเนี่ยมันกล่องเปล่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยได้แล้วโอ้โหเชี่ยได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว ในที่สุดก็มาแล้ว โอ้โหตกใจ ให้หารก่อน โอ้โหแล้วมาหน้าฟาร์มด้วยโอ้โหดีไม่โดนขโมยนะ โอ้มาแล้วทุกคน บู Dark Demon โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับการหาของผมนะบอกเลยว่ากว่าจะได้มาน้ำตาแทบไหลนะครับคือไม่คิดว่าจะได้มาแบบโอ้เกือบ300กล่องนะครับคือเดี๋ยวสรุปให้แล้วกันคือผมซื้อไปทั้งหมดประมาณ300กล่องนะครับแต่ว่าที่ยังเหลือนะเดี๋ยวให้ดูที่ยังเหลือนะครับ ตอนนี้ที่ยังเหลือก็คือเหลืออีก20กล่องเนาะก็ใช้ไป280กล่องนะครับรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับหมูตัวนี้เป็นหมูระดับพิเศษนะครับก็คือจะลักษณะไอคอนเหมือนกับหมูจุนเปนะครับแล้วก็มีเป็นอมตะด้วยนะ ทีเนี้ยส่วนอย่างอื่นนะครับก็คือไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดคอลเลกชันหมูได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเปิดคอลเลกชันหมูได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูคือไม่สามารถที่จะส่ง น้องหมูให้กับ เพื่อนได้นะครับอาจจะต้องใช้วิธีการขโมยนะแต่ว่าวิธีการขโมยเนี่ยมันจะไม่ได้ในส่วนที่เป็นคอลเลกชันนะครับ ก็มันจะเหมือนหมูกระทิงเลยจะเคสเดียวหมูกระทิงนะครับอันนี้เดี๋ยวลองส่งให้ดูนะครับส่งถูกคนไหมเนี่ย อ๋อถูกคนถูกคนโอเค เนี่ยเดี๋ยวลองส่งให้ดูนะครับ อ๋อส่งได้นะครับ ส่งได้ส่งได้ ทำไมผมส่งได้วะ โอเคทุกคนสรุปว่าส่งได้นะครับสำหรับน้องหมู demon เนาะสำหรับคนที่บอกว่าส่งไม่ได้ครับหรือว่าก่อนหน้านี้มันจะส่งไม่ได้แต่ตอนนี้เกมปรับแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้คือให้ดูนะครับว่าส่งได้นะครับทุกคนก็จะสามารถเกิดการซื้อขายกันได้อีกแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมกดรับเลยนะครับ อันนี้คืออีกฟาร์มหนึ่งนะกดรับเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาเป็นอยู่ฟาร์มหลักแล้วนะครับก็กลับเป็นวัยเด็กเหมือนเดิมนะครับ สำหรับน้องหมู demon เนาะ แล้วก็อย่างอื่นก็เปิดคอลเลกชันไหม เปิดนะครับก็คือส่งได้เหมือนหมูทั่วไปเลยนะหมูปกติเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมา ขโมยกันนะว่าจะได้อะไรนะเดี๋ยว ลองมาขโมยดูนะครับ ก็สำหรับการขโมยหมู Dark Demon นะครับทุกคน อันนี้ก็สามารถขโมยได้ปกตินะครับ ทีนี้เราจะไปลองขโมยกันเลยนะ เรียบร้อยนะครับทุกคนก็คือเสีย 100,000 150,000นะครับ 150,000ถ้าขโมยไม่สำเร็จก็ 300,000นะครับ อันนี้คือเท่ากับ ตัวที่เป็นหมูปีกทองเลยนะ ทุกคน ส่วนอย่างอื่นมีอะไรนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะ มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ โอเค เห็นไหม เราส่งไปส่งมาได้นะครับ ก็น้องไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่อง quest เนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเกิดคนขยันน่ะ ก็ไปหาแมวมานะครับ โดยแมวเนี่ย ถ้าเกิดเราสะสมใช่ไหม มันจะได้ตัวที่เป็นเศษพีระมิดนะครับ ตัวเศษเนี่ยเราเอาไปแลกเป็นกล่องไอ้ Dark Demon ได้นะครับสำหรับคนที่ขยันเนาะ รู้สึกว่าเวลาให้อาหารแล้วมันจะตกนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะ quest ก็ไม่มีนะครับสำหรับหมู Dark Demon นะครับ แล้วก็กิจกรรมก็คือจะถึงวันที่ 20 นะครับ อันนี้คือถามแอดมินมาแล้วครับ ก็คือวันที่ 20 ก็ไม่สามารถที่จะแลกแล้วหรือว่าซื้อได้แล้วนะครับสำหรับกล่อง โอเคสำหรับวันนี้คงมารีวิวเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะ ปิดท้ายด้วยการเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องหมูDark Demon นะครับ เพราะว่าเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงมาด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์แล้วก็ติดตาม Channel PickoutOKC แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะได้ทำคลิป อันใหม่ออกมานะครับทุกคน วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ